ในส่วนของจังหวัดภาคใต้ตอนล่างนะคะก็ได้ประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่แม่น้ำตรังบริเวณท่าน้ำวัดประสิทธิชัยวัดท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดตรังนายทรงกฎสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์จากแม่น้ำตรังใส่ขันสาครตามฤกษ์เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีจากนั้นขบวนเชิญขันสาครเคลื่อนขบวนไปยังพระอุโบสถวัดกระพังสุรินทร์พระอารามหลวงเพื่อเตรียมประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฤกษ์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีและประกอบพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันจันทร์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฤกษ์เวลา สิบสองนาฬิกาโดยมีคณะข้าราชการทุกหมู่เหล่าและประชาชนในพื้นที่พร้อมใจแต่งกายในโทนสีเหลืองเข้าร่วมในพิธีอันสำคัญครั้งนี้เป็นจำนวนมากท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายลงมา
ส่วนที่จังหวัดพัทลุงนางนิสากรวิสิทธิ์สรอาจผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนายก้องสกุลจันทราชรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงและนายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงทำพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์จำนวนสามแห่งคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดดอนศาลาและถ้ำน้ำศักดิ์สิทธิ์บนหุบเขาชัยบุรีเพื่อทำน้ำพระพุทธมนต์ทูลเกล้าถวายพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามแห่งได้นำขึ้นรถบุษบกรวมตัวกันที่บริเวณหน้าพระพุทธนิโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศหรือพระสี่มุมเมืองโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมเจ้าหน้าที่ข้าราชการทุกภาคส่วนแห่ขบวนน้ำศักดิ์สิทธิ์นำไปเก็บไว้ณอุโบสถวัดคูหาสวรรค์พระอารามหลวงเพื่อประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันที่เจ็ดกรกฎาคมและวันที่แปดกรกฎาคมประกอบพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไปครับ
ที่จังหวัดสตูลนายศักระกปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานในพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่บริเวณบ่อน้ำพุร้อนทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลเพื่อใช้ในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชาตรีณถลางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล นายคณิตคงช่วย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ทันตแพทย์หญิง สุกีรติกปิลการ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสตูล พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูง ข้าราชการเจ้าหน้าที่ และประชาชนสวมใส่เสื้อหรือชุดโทนสีเหลืองเข้าร่วมในพิธี จากนั้นได้ร่วมกันอัญเชิญขันสาคร และตักน้ำไปยังรถอัญเชิญโดยขบวนรถได้เคลื่อนไปยังพระอุโบสถวัดชนาธิปเฉลิมพระอารามหลวง อำเภอเมืองสตูล เพื่อประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะมีพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระอุโบสถวัดชนาธิปเฉลิมพระอารามหลวง อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล
ที่จังหวัดปัตตานีนางพาติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานพิธีตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สระวังพรายบัวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีโดยมอบหมายให้นายวิทยศักดิ์จำเริญนุสิทธิ์ปลัดจังหวัดปัตตานีประกอบพิธีพลีกรรมจุดเครื่องบวงสรวงพลีกรรมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการกลุ่มพลังมวลชนจิตอาสาพระราชทานและประชาชนชาวปัตตานีเข้าร่วมในพิธีเมื่อถึงเวลาฤกษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีทำพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์จากสระวังพลายบัวใส่ขันสาครพร้อมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีทั้งสามคนจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็คือบ่อฤาษีบ่อชัยและบ่อทองจากนั้นเชิญขันน้ำสาครและที่ตักน้ำจากทั้งสี่แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สามอำเภอขึ้นขบวนรถที่บริเวณลานศิลปวัฒนธรรมหน้าศาลากลางจังหวัดโดยมีข้าราชการผู้นำชุมชนและนักเรียนเข้าร่วมขบวนแห่น้ำศักดิ์สิทธิ์ไปเก็บไว้ภายในพระอุโบสถวัดตานีนรสโมสรพระอารามหลวงอำเภอเมืองเพื่อรอทำพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่เจ็ดกรกฎาคมนี้ต่อไปครับ
ส่วนที่จังหวัดยะลานายอัมพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่สระแก้ววัดคูหาพิมุขตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองจังหวัดยะลาแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์โบราณอยู่ภายในวัดถ้ำคูหาพิมุขหรือวัดหน้าถ้ำหมู่ที่หนึ่งตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองยะลาซึ่งเป็นโบราณสถานที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองยะลาตั้งแต่สมัยอาณาจักรศรีวิชัยโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีเมื่อถึงฤกษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ใส่ขันสาครแล้วเคลื่อนขบวนรถไปยังสถานที่ประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณวัดพุทธภูมิพระอารามหลวงเพื่อทำพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฤกษ์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาที
และที่จังหวัดนราธิวาสว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยนายศิริชัยสวัสดิ์แสนนายวีรพัฒน์บุญทริกรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสรวมทั้งข้าราชการศาลทหารตำรวจและประชาชนร่วมทำพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่บ่อน้ำคลองน้ำแบ่งบ้านกูจำหมู่ที่สามตำบลไพรวันอำเภอตากใบโดยจุดที่ทำพิธีพลีกรรมตักน้ำในครั้งนี้ตั้งอยู่กลางแม่น้ำเป็นจุดศูนย์รวมของแม่น้ำทั้งสี่สายที่ไหลมาบรรจบกันจากอำเภอสุไหงปาดีอำเภอตากใบอำเภอระแงะและอำเภอเมืองนราธิวาสซึ่งผู้ที่จะทำพิธีพลีกรรมตักน้ำจะต้องเดินทางด้วยเรือเท่านั้นจึงจะสามารถนำน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวมาได้ ขณะที่นายชัดชัยอุตสาหะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในพิธีพลีกรรมตักน้ำที่น้ำตกสิรินธรตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาหมู่ที่ห้าตำบลโลจูดอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสโดยน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองแห่งถูกไปจะถูกนำไปเก็บไว้ที่พระอุโบสถวัดประชุมชนธาราตำบลสุไหงปาดีเพื่อประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ในวันที่เจ็ดกรกฎาคมและเวียนเทียนสมโภชน้ำในวันที่แปดกรกฎาคมจากนั้นอัญเชิญขึ้นรถบุษบกไปยังศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่สองเพื่อเชิญไปที่กระทรวงมหาดไทยก่อนไปประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กรุงเทพมหานครต่อไปครับ